สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ฉากหลังที่เห็นว่าหันว่าเป็นสวนหมักแตงที่นางเอกเขาปลูกไว้นะครับ ก็คลิปก่อนได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งว่าเป็นหยังคืองามเร็วแท้มันงามแบบใดนะครับ ก็คือโสมนาบรรดาน้ำหมักต่างๆ ที่ขวัญใจชาวทุ่งใส่นะครับพี่น้องใส่ฉีดพ่นนะครับร่วมกับปุ๋ยทั้งดินนะครับพี่น้องก็ดังที่พี่น้องเห็นนะครับ มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับพี่น้องแล้วก็น้ำหมักอื่นๆอย่างเช่น ตัวนี้นะครับ เป็นน้ำหมัก <coughs> จากเปลือกกุ้งนะพี่น้องเนาะจากเปลือกกุ้งจากหัวกุ้งนะครับ ส่วนตัวนี้โอ้โทษโทษโอ้โทษโทษมือเกือบระเบิดเกือบระเบิดพี่น้อง <laughs> ส่วนตัวนี้ เป็นเอนไซม์สับปะรดหรือน้ำหมักสับปะรดนะครับพี่น้องสำหรับตัวนี้นะครับบ่ไปฉีดพ่นโดยตรง แต่จะใส่เป็นใน หัวเสื้อเพื่อย่อยสลาย น้ำหมักกุ้งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ กินเผาเลยว่างั้นส่วนตัวนี้นะครับ เป็นจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับเหลืออยู่ขวดเดียวคอเลาะนะครับพี่น้อง ผู้นั้นก็ขอปั่นผู้นี้ก็ขอปั่น หอมๆเปรี้ยวๆสมๆคือไวน์นี่พี่น้องคือน้ำลายลงเลย <laughs> นะครับ สำหรับตัวนี้ขวัญใจชาวทุ่งจะใส่ไว้ถ้ารดกองปุ๋ยหมัก หรือจะเอาไว้ขยายนะครับ เพราะว่า เจ้าปลวกบ่มีเวลาไปหานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ พี่น้อง พี่น้องจะเห็นว่าเป็นสีแดงๆนะครับ เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกับน้ำหมักมูลงัวนะครับ พี่น้อง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำหมักมูลงัว น้ำหมักขี้งัวปนกันนะครับ พี่น้องก็สามารถผสมน้ำรดได้เลย นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นน้ำหมัก สูตรร่วมนะครับ คือขวัญใจชาวทุ่งขีดไป3ขีดนะครับ มี ไอ้น้ำหมัก สับปะรดน้ำหมักเปลือกกุ้งนะครับ พี่น้อง ร่วมใช้กันนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ฉีดพ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ฉีดพ่นทั้งใบหรือลดลงดินนะครับ ส่วนตัวนี้ ใบแห้งบ่ได้พี่น้อง เข่งติ้งขันหมุนนี่มีการปั้งทันทีก็เลยสิบ่หมุนเอาไว้ซะก่อนนะครับ ตัวนี้คือน้ำปุ๋ยซีน้ำหมักจากไข่นะครับพี่น้อง ใส่ไข่แล้วก็ใส่น้ำหมักสับปะรดนะครับ เป็นตัวย่อยสลายเขา รวมทั้งกากน้ำตาลเนาะค่อยๆว่าง ปั้งขึ้นนี่เสียหายหลายแสน น้องๆที่เอ็นที่ <laughs> นะครับ พี่น้องส่วนที่อยู่ในถังนี่นะครับ อยู่ในถังนี่นะครับ ก็จะใช้ทุ่งหมักจากเปลือกกุ้ง คือได้กุ้งมาหมักดูแท้เศร้าทุ่งหนึ่งเนื่องจากว่าลูกชายซื้อกุ้งมากินอยู่เรื่อยนะครับ พี่น้องแทนคุณหวานไทย ซื้อกุ้งมากินอยู่เรื่อยนะครับ ส่วนที่หัวกับเปลือกมันเหลือนะครับแทนที่จะเข้าไปถิ่มซื้อๆเข้ากับมาหมักนะครับ พี่น้อง สำหรับ วัสดุในการหมักก็มีเปลือกกุ้ง หัวกุ้งนะครับพี่น้อง มีกากน้ำตาล แล้วก็มีน้ำหมัก เอนไซม์สับปะรดนี่นะครับพี่น้อง มีน้ำหมักหมักนัดนี่แหละนะครับ เป็นตัวย่อยสลายแทนพ่อดอสองนะครับพี่น้อง โดยในอัตราก็คือหัวกุ้งเปลือกกุ้งนี่ถ้าร่วมได้ถึง3กิโลก็จะดีนะครับ หัวกุ้งเปลือกกุ้ง3กิโลกรัม นะครับ น้ำหมักเอนไซม์สับปะรดนี่600ซีซีหรือเครื่องขวด หรือจะเครื่องขวดโค้กก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กากน้ำตาล กากน้ำตาลในคันนี้เอาประมาณจัก4ช้อนโต๊ะนะครับพี่น้อง4ช้อนโต๊ะหรือประมาณจัก2ขีดนะครับ ประมาณจัก2ขีด แล้วก็น้ำพอท่วมนะครับหมักร่วมกันไว้นะครับ ให้ได้1เดือนขึ้นไปนะครับพี่น้อง โดยเข้ามาสังเกตบ้างว่า น้ำหมักหัวกุ้งที่พร้อมที่จะนำไปใส่รดพืชผักหรือฉีดพ่นพืชผักนั่นนะครับ พร้อมใส่ในลักษณะใดเราจะเบิ่งว่ามันพร้อมใส่ได้ก็คือ การเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ลดลง กลิ่นเปรี้ยวลดลงกลิ่นแอลกอฮอล์ลดลงนะครับ อันนี้ยังบ่ทันลด นะพี่น้องยังหอมอยู่ สังเกตว่าจะมีเชื้อราทั้งหนาทั้งเต็มอยู่นะครับพูดละจนกว่าเขาจะย่อยสลายน้ำเป็นสีน้ำตาล ออกเป็นสีน้ำตาลแดงเข้มๆนะครับพี่น้องเขาจึงจะเอาไปใส่นะครับ ส่วนนี้ยังอยู่ในช่วงย่อยสลายอยู่เอาไปสักก่อนนะพี่น้องเนาะเพิ่งหมักมาได้ประมาณ2สัปดาห์นะครับ2-3สัปดาห์นี่แหละนะครับ น้ำหมักจากหัวกุ้ง ยังมีก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นอยู่ ปิด นะครับด้วยน้ำหมักเรานี่นะครับ จะไปเสริมการเจริญเติบโตของพืช ดังที่ขวัญใจชาวทุ่งเคยบอกอย่างเช่น นะครับ ถ้าเป็นน้ำหมักจากผลไม้เช่นขวัญใจชาวทุ่งหมักจากหมัก ส้มผู้นะครับ จากหมักส้มผู้จาก เศษผักจากผักอื่นๆก็แล้วแต่ละแต่ขวัญใจชาวทุ่งมีหมักส้มผู้เนาะนะครับ เขาก็จะได้ฮอร์โมนนะครับพี่น้องฮอร์โมนนี่จะเป็นตัวเสริมการเจริญเติบโตเฮ็ดให้ผลใหญ่เฮ็ดให้ใบหนา เฮ็ดให้ติดดอกติดผลดีนะครับ ก็คือไปกระตุ้นการเกิดดอกนะครับ การเกิดดอกการติดหมากนะครับ ส่วนน้ำหมักจากกุ้งนะครับพี่น้องนอกจากจะได้ไคโตซานเฮ็ดให้เซลล์ของพืชแข็งแรงทนต่อการเข้าทำลายของ ศัตรูนะครับพี่น้องนะเห็นใบหมักแตงหัวใจศัตรูนอนไอ้ยังก็ละหัน แม่งเงินเต่าท่องบินว่อนอยู่เลยถ้าหากบ่เห็นห้อยกัดเพราะปันใด ถึงมันบ่ทันกัดบ่ถึงมันกัดบ่เข้าเนื่องจากได้ไคโตซานจากน้ำหมักเปลือกกุ้งบ่คือจังใด <laughs> นะครับก็ไล่ด้วยสมุนไพรอยู่เรื่อยเนาะนะครับ ถ้าหมักจากเปลือกกุ้งนะครับ นอกจากเขาจะได้ธาตุอาหารสูงแล้วนะครับเขายังได้สาร เสริมการเจริญเติบโตนั่นก็คือไคโตซานนั่นเองนะครับพี่น้องส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เขาก็ลดลงดินนะครับจะเป็นตัวย่อยสลายแร่ธาตุในดินอีกเทื่อนึงนะครับเพราะว่าในดินเขาใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกไว้สังเคราะห์แสงเขาก็จะไปย่อยสลายนะครับพี่น้องพร้อมกับตึงไนโตรเจนมาเก็บไว้ในดินเฮ็ดให้พืชนำไปใส่เฮ็ดให้ใบเขียวใหญ่งามเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ส่วนเรื่องหลักก็คือบรรดาน้ำหมักต่างๆที่เฮาหมักขึ้นมานี่ เป็นตัวเสริมการเจริญเติบโตของพืชได้เป็นอย่างดีน้องพี่น้องเนาะนอกจากจะมีธาตุอาหารและธาตุที่จำเป็นสำหรับพืชแล้วยัง มีจุลินทรีย์ที่จำเป็นสำหรับพืชนะครับเช่นจุลินทรีย์ในน้ำ หมักต่างๆนี่นะแน่นอนนะครับพี่น้อง บางน้ำหมักนะครับก็ยังมีจุลินทรีย์อยู่บางน้ำหมักกับจุลินทรีย์เบิดแล้วนะครับพี่น้องถ้าปล่อยไว้โดนๆนะครับจุลินทรีย์เขาเบิดไปก็คงจะเหลือแต่ธาตุอาหาร กับฮอร์โมนเนาะครับส่วนน้ำหมัก สังเคราะห์แสงนะครับตัวนี้อุดมไปด้วยจุลินทรีย์เต็มๆเนื่องจากว่าจุลินทรีย์บ่ทันตายนะครับพี่น้องตัวนี้เขาหมักเอาจุลินทรีย์นะครับ เราหมักเพื่อนำจุลินทรีย์ไปใช้ประโยชน์นะครับพี่น้อง ส่วนเรานี่นะครับ น้ำหมักจาก เปลือกกุ้งเปลือกปูน้ำหมักจากผลไม้รากไม้นี่เขาหมักเพื่อเอาปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะนะครับเขาจะนำไปใส่ก็ต่อเมื่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์เขาลดลงนะครับ เขาลดลงปฏิกิริยาต่างๆก็สงบลงบ่ฟดบกบักแบกแวกว่าเถอะ นะครับกินแอลกอฮอล์ก็ลดลงกินเปรี้ยวก็ลดลงนะครับค่าความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่ประมาณ3หรือ4นี่ก็พร้อมนำไปใส่นะครับ ก็หลายๆคลิปนะครับขวัญใจชาวทุ่งได้บอกสูตรแล้วก็บอกปริมาณในการหมักไปก็ให้พี่น้องนำไปใส่ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับขวัญใจชาวทุ่งทดลองแล้วก็ดังที่พี่น้องเห็นเนาะนะครับอาจจะใส่บ่หลายนะครับอาจจะปลูกบ่หลายนะครับแต่ก็เอาผลการใส่การหมักนี่นะครับหมักขึ้นมาแล้วก็นำไปใส่เองนี่ไม่พี่ให้น้องเบิ่งว่ามันได้ผลส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ไม่เชื่อก็ต้องลองนะครับไม่ลองไม่รู้ นะครับคือพี่ขวัญใจชาวทุ่งให้พี่น้องเขาเห็นเบิ่งนะครับ นะครับ นะครับงามเลยเราพี่น้องเนาะครับบ่กี่สัปดาห์ ประมาณ1สัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนางเอกเข้ามาลกหญ้าครับมันมาเฮ็ดข้างต้นยัง ติดดินเอแลดอยู่นะครับก็ด้วย บรรดาปุ๋ยเหล่านี้เนาะนะครับเสริมไปน้ำนะครับ บางท่านอาจจะเห็นว่าใส่ปุ๋ยเคมีไปน้ำแม่นะครับหยอดปุ๋ยเคมีนิดๆหน่อยๆไปน้ำดินเพื่อ บำรุงหมากเขาเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบำรุงหมากนะครับ ส่วนปุ๋ยสนี่ก็เป็นตัวเสริมไปนะครับพี่น้องนะครับ หรือถ้าเฮาบำรุงดีอยู่แล้วก็ปุ๋ยเคมีก็บ่จำเป็นแต่บังเอิญว่าเฮานางเอกเฮาซื้อมามันเหลือนะครับก็เลยเอามาใส่นะก็บ่เสียหายนะครับพี่น้อง นะครับผมท่านว่าเอ้ยเป็นยังไปใส่ปุ๋ยเคมีอยู่ ใส่ก็บ่มีปัญหานะครับพี่น้องเพียงแต่ว่าเฮาใส่ จังไดล่ะเฮาใส่ ในปริมาณที่จำกัดบ่ใส่พร่ำเพรื่อนะพี่น้องเนาะนะครับมีก็ใส่บ่มีก็บ่ใส่เลยบังเอิญว่ามีนะครับพี่น้องก็เลยใส่นะครับก็บ่ถือว่าเป็นพิษเป็นไอเอียงหลวงหลายนะครับพี่น้องดินเสียบ่ใส่สำคัญใจใส่ทุ่งใส่ยิบยิบห้อยๆบ่เสียครับพี่น้องนะครับเนื่องจากว่าเฮาบำรุงดินด้วย อินทรีย์วัตถุอยู่เรื่อยคือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับมีจุลินทรีย์เข้าไปเสริมนะครับพี่น้อง ลำพังปุ๋ยเคมีดำยิบเนี่ยบ่มีปัญหาเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆพ้อกันใหม่คลิปนี้มาบอกข่าวบอกพี่บอกน้องว่าที่มันงามจริงเพียงหรือใส่หยังกันนี่ครับสมหนาอันที่เฮาใส่เนาะ นะครับบรรดาน้ำมักต่างๆเฮ็ดไปใส่ได้พี่น้องเด้อนะครับบ่เหลือบากลัวแรงนะครับบางท่านก็อาจจะเก่งกว่าขวัญใจชาวทุ่งอยู่แล้วว่า มักดีก็หันอ่ะก็ดีเนาะพี่น้องเนาะมักแล้วต้องใส่นะครับบ่เป็นมักโซ่ซื่อๆนะครับ <coughs> คลิปนี้เท่านี้ละสวัสดีครับ